สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรับฟังในตอนนี้ครับบ่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศครับบ่ว่าจะเป็นไทยลาวกัมพูชามาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดเกาหลีญี่ปุ่นอันยองอาเซโยโอไฮโอโกไซมาสึมาครับมื้อนี้โอ้ไรหังคือเก่าครับมื้อนี้หิวละเมนูยั่วๆครับวันนี้ตำหัวหอยอ่ากับผัดหมี่แซ่บๆครับมาครับแซ่บเลยครับ พอเดินกับไอ้หนุ่มดูดีก็คือเก่าแล้วครับข้าวตำบักหุ่งครับ <laughs> แซ่บๆกันครับเอ้ย
หัวหอยน้อย
มีหัวหอยหัวหอยจอย <laughs> หัวหอยบวบเลยครับวันนี้หัวหอยจอยครับแซ่บๆกันครับผัดหมี่ใหม่ๆร้อนๆเลยครับใส่ตำบักหุ่งสุดยอดครับผมครับขออนุญาตชิมครับแซ่บครับ
อืม
อย่างตัวเลยสุดยอดครับไอ้หมูไอ้นุ่มดูดีใส่หมูยอก่อนแหละหมูหอยมันจ่อยหมดครับหมูหอยเยอะๆเลย
อืม
อืมเป็นน้องกระดิ่งผัดหมี่ลงตัวปะ
แซ่บ
ครับมันนี้นุ่มดูดีผัดหมี่ครับน้องกระดิ่งตามสมตำครับวันนี้ <laughs> แซ่บครับ
อืม
ถั่วงอกสดๆอืมไปผัดหมี่ก็ลงตัวส้มตำก็ลงตัวครับวันนี้แซ่บผัดในแม่หอนๆเลยครับไอ้ไม่เลยแซ่บผัดไปโดนมาแล้วครับต้องเฮ็ดปุ๊บกินปั๊บเลยครับสูตรนุ่มดูดีมาทานอยู่แล้วครับแซ่บๆกันครับกินยังไงก็บ่เบื่อครับส้มตำอีสานบ้านเฮา อืม ลงตัวดีขนาดครับ ให้ยั่วๆ ครับ เสียอย่างเดียวครับต้มโดนพอ <laughs> มันหมดเบิด ผัดหมี่ ถั่วงอกสดๆอร่อยครับ เส้นเหนียวนุ่มดีนะครับ อืม
ก็กินได้
อืม
อืม
น้ำเลย จวดจัด จังหวะก็สดดีครับ หวาน เฮ็ดให้กินแซ่บบ่แซ่บนี่ถ้า วัตถุดิบบ่สดนี่มันสิรสชาติอีกอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้วัตถุดิบสดนี่มันสิแซ่บแซ่บอีกอย่างหนึ่งเลยครับ มีความหวานแบบรสชาติ มันได้รสชาติครับ ครับ ต้องว่าสดๆ <coughs> ขอบคุณนี้ครับ ลืมเลย ลืมมาเกี่ยวข้าวเลย <laughs> เจ็บเลย อ่าครับ ผัดหมี่มาเนี่ย แซ่บตำหูหู ตาปลาเลีย
อืม
มันก็จ้อยจ้อย สดสดเอาดอกครับ <laughs> ยอมใจสอนสุดเลยครับ ใจเก็บจีบบ่ทันใจครับต้องสอนสุดเลยคำนี้นะครับแซ่บๆมันครับ อืมอืม
น้ำมัน
อืมน้ำมันบอกให้ก่อน
ไม่ละ
อืมเต็มคำเลยนะ
ฮะ
อืมจุดดึงตั้งแต่
ฮะ
อืมแต่ลองเตะเออ
ตัดอะไรเลย
เจนกันเหนียวเหนียว
เจะคงก็ตัด
เจนเหนียวดีครับเออ
โอ้ยขีดตา
เออ มันยังยางนั่งสติ๊กเลยครับเจนกันเลย <laughs> มึงจ้ะ
ไม่ไม่
อืม อืม ส่วนส่วนของให้กันนะ นี่มัน ครับแซ่บกันครับ ข้างล่างจะเป็นไข่ ไข่ผัดหมี่ เข้ากันดีขนาดครับ สุดยอดครับเมนูเนี่ย ถือว่า <coughs> ลงตัว ลงตัวแซ่บขนาดครับสำหรับเออ ส้มตำ ตำตำหัวหอยกับผัดหมี่เมนูนี้ โอเคครับมันเข้ากันดีครับมัน balance กันครับ ครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มดูดีก็จะฝากไว้เท่านี้ครับ ก็อย่าลืมยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หนุ่มดูดีแล้วนะครับให้ได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ สปาร์ตี้.